อ้าวถอดหมวกกันน็อกมาเจอกันเปล่า
ได้
ลูกขุนแผนกับนางวันทองคือใคร
วีห้องสามค่ะ
ตามคำเรียกร้องเธอมาแล้ว
ชอบล้อดีนะกูอยากจะมาดูมากและที่สำคัญอยากมาเจอก้าวว่าแบบ ไหนที่เล่นมุกอะไรไว้เยอะๆจะทำยังไง จะรู้ปะวะ ไม่น่าหนูปะ
ไอ้แล้วแล้วอาอายไม่ต้องมาซ้อมก่อนเหรอพี่ ไอวีมันจะดูว่าใช่ อาอายเหรออายเหรอ เฮ้ยพี่แกเห็นอะไร จะบอกนะว่าอาอายอาอาย
มาทำชีวิตให้อร่อยไปด้วยกันมาม่าอร่อย ใหม่ลูกอมตราคูเพนสีเขียวหนึบสนุกเต็มคำวันนี้ที่ร้านค้าใกล้บ้าน กระบะยกสูงนิสสันนาวาร่าคาลิเบอร์
ครูเป็นห่วงเป็นใยเลยคอยสั่งสอนพวกเรา นักเรียนรู้เปล่าว่าครูน่ารักทุกคน
ร้อนนี้ต้องเอสเท่านั้น ให้เราได้เย็น สนุกซ่าได้สุดซีด สุดพีคกับความสดชื่นแค่มีเอสซ่าซีดลองเลย
หลายคนอาจมองทันแล้วเห็นแต่ข้อจำกัด แต่ทันเลือกที่จะยิ้มสู้ทุกวัน เพราะมันทำให้ทันไปได้ไกล ไกลกว่าที่ใครหลายคนคาดคิด
ชีวิตคุณอร่อยแบบไหน อร่อยในตำนาน อร่อยในร้าน อร่อยในรถ อร่อยในใจเธอ ทุกรสชาติคือความอร่อยของชีวิตทำทุกวันของชีวิตให้อร่อยไปด้วยกันมาม่าอร่อย
สาวๆที่หลับไม่สบายในวันนั้นของเดือน ต้องลองลอรีเอะหลับสบายกลิ่นใหม่ Good Dream Lavender ด้วยบล็อกคอนูนกระชับ ซึมซับมากขึ้น หลับสบาย ตื่นสดชื่นลอรีเอะหลับสบาย
กัดเส้นเวเฟอร์กรอบสอดไส้ครีมเข้มข้นกัดเส้นอร่อยเข้มถึงใจ
ยูโร
แอบเกาแต่เราเห็น มันเกิดจากอะไรครับ
เกิดจากรังแคใช้ Head and Shoulders ที่เหนือกว่า ห้า เท่า ช่วยกระจัดรังแคและความคัน
มั่นใจใกล้ได้เห็นเห็นลอง Head and Shoulders แล้วคุณจะรัก
รังสรรค์ทุกช่วงเวลาของคุณ ด้วยมอคโคนาโกเครมาใหม่ ให้เต็มรสอาราบิก้าผสานชั้นเครมาที่นุ่มละมุน สัมผัสความหอมอร่อย ใหม่มอคโคนาโกเครมา
สัมผัสที่สุดแห่งความเร้าใจ ปลดปล่อยจิตวิญญาณแห่ง จี อาร์ ในตัวคุณ New Fortuner จี อาร์ Sport Raise your pride ambition สัมผัสและทดลองขับวันนี้ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศ
ทำร้ายซ้ำๆจนคล้ำฝังลึก เหมือนใต้วงแขนเลย ต้อง Nivea Extra Bright แปด Superfood ที่มี Micro Vit C อนุภาคเล็ก ซึมลึก ช่วยฟื้นบำรุงวงแขนคล้ำให้ดู bright ไม่มีพลาด ใหม่จากนีเวีย สเปรย์แก้ไอตาตะขาบห้าตัว ใช้พ่นในลำคอ ช่วยบรรเทาอาการไอ ละลายเสมหะ ชุ่มคอ
เจ้าของเดียวกันกับยาอมแก้ไอตราตะขาบ ห้า ตัวรสสมุนไพร
Please mind the gap. แก๊ปที่หน้ากากด้วย ใหม่ Unicharm ทรี ดี Mask รูปทรง สาม มิติ ฟีบกระชับ สามร้อยหกสิบ องศา ไม่มีแก๊ปช่วยกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และอนุภาคขนาดเล็ก
หน้ากาก ทรี ดี ไม่มีแก๊ป Unicharm ทรี ดี Mask
เรื่องจริงที่คุณไม่เคยรู้ของไดกิน หนึ่งเดียวเทคโนโลยีของไดกิน เย็นประหยัดพลังงานด้วย Intelligent Eye และ Self Hygiene Booster พร้อมไดกิน Streamer ช่วยจัดการไวรัส สบายใจด้วยทีมช่างทั่วไทย มาตรฐานสากล แอร์คุณภาพยอดขายกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ประเทศ สัมผัสคุณภาพระดับโลกได้แล้วที่บ้านคุณ เลือกไดกิน ตัวจริงระดับโลก
Perfecting the air ไดกิน
จุดด่างดำเหรอ มาเพิ่มความ bright กับผิวด้วย
ใหม่ L'Oreal Glycolic Bright Serum ด้วยแรงบันดาลใจจาก peeling พลังไกลโคลิกช่วยลดเลือนจุดด่างดำได้ถึง ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์รู้สึกผิวดูสว่างใสได้ทันที L'Oreal Paris Glycolic Bright Serum
เพราะเราคู่ควร
กู้ไม่ได้ ไม่มีสลิปเงินเดือน
ร้อน ร้อน ร้อนเงินเมื่อไรยืมไลน์ดีกว่า
ร้อนเงินเมื่อไรยืมไลน์ดีกว่า
ยืมไลน์ง่ายกว่า
นักเรียนอย่าดื้อกับจานเข้าใจเป้า
ช่วยให้สะอาดทั้งช่องปาก เจเดน ทรี in วัน ยาสีฟันสมุนไพรจากจุราเฮิร์บ กล้าที่จะไป กล้าที่จะเป็น กล้าที่จะฟิน ยามาฮ่าฟิน ความสุขทุกสิ่งเป็นจริงที่ซิงเกอร์ ผ่อนง่ายแค่บัตรประชาชนใบเดียว